กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมาเอากล่องชิ้นส่วนอุปกรณ์ทองสักหน่อย เราต้องการตัว น่าจะเป็นหมวกนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันใส่อยู่ทาเคฟูรุเนี่ยมันใส่อาวุธอยู่ ตอนแรกก็จะเอาให้ตัวนี้ แต่ตัวนี้มันมีแล้ว อันนี้มันเป็นเสื้อเกราะหรือจะให้เสื้อเกราะก่อนดีวะ อืม อันนี้มันเป็นกล่องหมวก อืมเอาให้มันครบทีละตัวดีกว่า อันนี้ผมก็ได้ซื้อสิทธิ์ท้ารบไว้เต็มโควต้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้าครั้ง เดี๋ยวเราลองมาตีอันนี้ดิว่าเราผ่านไหม โซโลเนี่ย แต่โซโลมันต้องพลังเท่าไหร่อะ สามพันกว่าล้านนะ บอทตีโคตรแรงอะ ไม่น่าผ่านนะ รู้จักสถานการณ์แล้วอะ โอ้ย ดูบอทตีด้วย ดูบอทตีด้วย ปกติจะตีโอ้โห ปกติจะตีแต่กับคน เพียงพูดไม่ทันขาดคำเลยแม่งตีโคตรแรง <laughs> ไม่ผ่านหรอกสถานการณ์อย่างเงี้ย เดี๋ยวลองอีกครั้งลองอีกครั้งเผื่อฟุกเผื่อฟุก กดข้าม โอ้โหสามตัว ขออีกทิ้งขออีกทิ้ง ไม่ผ่าน ไม่ผ่านแล้วก็อีหลอดเดิม กวาดร้าน แล้วเราก็เซอร์ห้ากล่อง มันจะได้แค่วันละห้ากล่อง ปาบ เสร็จแล้วก็เลือกเอาวันนี้ หมวก มันมีเมาส์ไม่ใช่เมาส์ หมวกมาเสร็จแล้วก็อุปกรณ์ ประกอบ พอเราได้อุปกรณ์มาแล้วอ่ะ เราต้องไปถอดอุปกรณ์เก่าออกก่อนนะ ตอนนี้พลังของผม สองพันเจ็ดร้อยห้า ล้าน ถอดอันนี้ออกก่อนเลย สวมไป หายไปเยอะอยู่นะ แล้วเข้ามาที่ รีไซเคิล รีไซเคิล อันคืออันนี้ รีไซเคิล เราสามารถเอาอุปกรณ์เมื่อกี้เนี่ย เอามาเกิดใหม่ เกิดใหม่อุปกรณ์อยู่ตรงนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ย แล้วเราก็กดเครื่องหมายบวกใช้ทอง ห้าสิบ เกิดใหม่อุปกรณ์จะได้รับไอเทมอัปเกรดคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อัพไปเลยไม่ต้องเสียดาย กดตกลง เกิดใหม่ นี่มันจะได้อุปกรณ์ทั้งหมดที่เราอัปเกรดไปคืนมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดตกลง แค่นี้ ปาบ แล้วเราก็มาอัปเกรดกันเลยนะจ๊ะ เนี่ย ถ้าพอเปิดมีอุปกรณ์มันครบเยอะๆ มันจะเปิดประสิทธิภาพของชุดเนี่ย ตรงเนี้ย เห็นไหม ยันผมมีครบอยู่ตัวหนึ่งคือตัวนี้ มันจะแสดงบอกมาเลยเห็นไหม เปิดกี่ชิ้นกี่ชิ้นได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะจ๊ะ ตัวนี้ก็สอง อันนี้ก็สองละ มาอัปเกรดก่อน แบ่งไปอย่างละตัว อัปเกรดไป ช่วงนี้ยังไม่มีจับรางวัลมานะ ตอนนี้เราก็ดองทองมาถึง สี่หมื่นสี่พัน แล้ว โอเค แล้วเราก็มาหลอม หลอมนี่น่าจะตัน มันตันอยู่ที่ห้าสิบนะตอนเนี้ย ผมตันหมดแล้ว แล้วก็อัพดาว เราใช้เหรียญไปก่อน ตอนนี้พลัง สองพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ล้านแล้ว จะสองล้านแล้ว ไม่รู้ว่ามันมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ แต่มันน่าจะต้องมากกว่าเดิมเพราะว่าเป็นอุปกรณ์ทอง เราใช้เหรียญไปก่อน ตอนนี้อย่าเพิ่งไป เอาชิ้นส่วนอัพนะครับ ชิ้นส่วนเก็บไว้ กินน้ำก่อน สามล้านแล้ว โอเค จะใช้เหรียญหรือใช้อะไรดีวะ ใช้เหรียญไปก่อน ใช้เหรียญให้ขึ้นสามดาวก่อน ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นห้าดาวได้ไหมนะ เพราะว่าแต่ของเก่าผมอะมันตันอยู่ที่ห้าดาว เราก็ต้องมาลุ้นว่ามันจะได้ไหม อัพไป อัพไป สองเจ็ด สองเจ็ดสี่ เหรียญไม่น่า เหรียญพอไหม เดี๋ยวจะอัดเหรียญให้หมดเลยนะ แต่ของเก่ามันมีสืบอะไร อะไรนะ สับ สับฟ้องนี่คืออะไรวะเนี่ย ไม่ได้ดูวะ เดี๋ยวลองกดดูก่อนนะ เดี๋ยวรออัพเสร็จก่อน อ๋อ ลืมไปเพิ่มดาว เสียงสะท้อน แล้วก็มีอันนี้ใช้ชิ้นส่วน อันนี้ต้องให้ถึงสี่ดาวก่อนถึงจะสามารถ อัพได้นะจ๊ะ มันมีตัวไหนวะที่มันคาสามดาวอยู่อันหนึ่ง นี่ไง หมวก อีหมวกนี่ก็ยังสามดาวอยู่ ไป ใช้เหรียญต่อ ถ้ามันอัพถึงสี่ดาวได้อะมันจะเปิดอันสุดท้ายอะ มันจะเปิดหลอดทองได้ไง ตอนนี้พลังมากกว่าเดิมแล้วนะ แต่ผมจะอัดเหรียญให้หมดเลยนะ เอาให้เกลี้ยงอะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นที่เหลือก็ใช้ชิ้นส่วนอัพเอา เหรียญเจ้าโมแล้ว หยุดเหรียญเหรียญพอก่อนเหรียญจะหมด หมดแล้วแหละเหลืออยู่หน่อยเดียว ใช้ชิ้นส่วนไป อัพไปสองเจ็ดแล้วสองเจ็ดเร็ว สี่ดาวแล้วเลือกให้ถูกอย่าไปทะลึ่งใช้ทอง ใช้ทองนี่อัพครั้งหนึ่งนี่แปดร้อยนะ ตอนนี้ สิบล้านอ้าวค้าง สองพันเจ็ดร้อยสิบล้านจะสิบเอ็ดล้านละ ขึ้นห้าดาวนะขึ้นห้าดาวนะ เหลืออีกสามร้อย ผมว่าไม่น่าว่ะ ถ้าขึ้นห้านี่ก็ถือเฉียดอะแต่ผมว่าไม่น่าขึ้นถึงห้า แต่ของเก่ามันถึงห้า ตอนนี้เหลือร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยสี่ ร้อยสาม ร้อยยี่ ร้อยสิบ ร้อยหนึ่ง แปดสิบ เจ็ดสิบ ไม่ถึงก็ต้องเอาให้ถึงว่าอย่างเงี้ย สามสิบ ยี่สิบ โอ้โห หน่อยเดียว อุ้ย อีกเจ็ดสิบสอง เดี๋ยวแลกผิดเหมือนคราวที่แล้วอีก เกียรติยศ มันใช้อันนี้ คราวที่แล้วโหโคตรเซ็งแม่งแลกผิด สี่หมื่น สมบัติและเทียมทาน เมื่อกี้หมวก แลกได้กี่อันอะ สี่สิบแปดชิ้น เย้ ขึ้นห้าดาวแล้วแล้วมานี่ มันจะเปิดอันนี้เมื่อตอนถึงโอ้ยเหรียญไม่พอว่ะ สองล้านแปด ตายห่าแล้ว เหรียญ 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 ฮะ รู้เรื่อง รู้เรื่องมะพร้าวแก้ว โอ้โห มีไอ้นี่พอแต่เหรียญอัพไม่พอ หาเหรียญก่อน หาเหรียญก่อน เอาให้สุด คลิปเนี้ยเอาให้สุด มันก็ได้ไม่เยอะแต่มันก็ได้อยู่อะ เราก็ลืมซะสนิทเลย ไม่มีกล่องเหรอวะ ไม่ได้ดู เมื่อกี้เปิดดูแต่ก็เลื่อนไวจัด เดี๋ยวเพื่อนหลง ใส่ไป หีบ หีบ มันจะบอกยังไงวะ หีบ มันออกเขียวๆอะ หีบยัน หีบอุปกรณ์ หีบชิ้นส่วน สมบัติ ไม่น่ามีนะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถือว่าพลัง เพิ่มมาอยู่พอประมาณ ตอนนี้ก็ สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ ล้าน ของเก่า สองพันเจ็ดร้อยห้า ล้าน ก็เพิ่มมาเกือบ สิบ ล้านอ่ะ เก้า ล้านกว่า แต่ถามว่ามันไปต่อได้ไหม มัน มันยังไปได้ต่อนะ แต่แค่ เหรียญในการอัพของผมมันมีไม่พอนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของเก่าที่เราใส่ว่าดาวเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงนะครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นเข็มขัดอันนี้เนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ